กาสมาเจอกันในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นดิฉันขอแนะนำตัว สั้นๆค่ะ ชื่อวรรณวิไล กันเพ็ชร์ ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่ผ่านมาเป็นนักธุรกิจในวงการอสังหาริมทรัพย์ที่ได้ภาคเพียรสร้างสัมมาอาชีพ จนมีความพร้อมทุกอย่างตามที่ปรารถนา โดยลักษณะนิสัยของฉันคือ ถ้าตั้งใจทำอะไร ก็มักจะสำเร็จได้ดังหวังมาโดยตลอด ซึ่งขณะนั้นก็ยังไม่ทราบว่านี่คืออานิสงส์ของพลังจิต เพื่อสร้างความสำเร็จเพราะพลังมีอำนาจเพียงพอต่อการบรรลุภารกิจต่างๆได้ จนมาวันหนึ่งคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คือที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน เพราะเราต้องทำธุรกิจ ต้องแก้ไขปัญหาต่างๆ ก็เลยพอดีปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ประมาณประมาณเดือนสิงหาคม ก็เลยบอกให้แม่บ้าน จัดว่าจะไหว้พระทุกวันละนะ ก็วันนั้นคือเป็นวันที่ที่ขึ้นขึ้นไหว้ ทุกวัน วันเป็นวันแรก จากที่ไม่ค่อยได้ไหว้นะ ไม่ค่อยได้กราบห้องพระก็มีแต่แม่บ้านถวายน้ำ ก็จะมีแต่สามี คราวนี้ขณะที่ไหว้พระในห้องพระที่บ้านได้มีสิ่งอัศจรรย์คือดอกกุหลาบที่ถวายเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะคะ เราถวายเก้าดอก คราวนี้ทีทีแรกเนี่ย เราเอาดอกกุหลาบแห้งก่อนแล้วก็ฉีกถุงให้แม่บ้านไปหาซื้อที่ตลาด กุหลาบกุหลาบสดไม่มีก็ให้ไปไปไปหาขึ้นมาไปไปหามาก็มาทีหลังแล้วก็เอามาเรียง เป็นเก้าดอก คราวนี้ดอกกุหลาบนี่งอกขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดดอก แม่บ้านก็มานับแล้วนับอีกแล้วก็ลงไปข้างล่าง ก็บอกว่าคุณนายคะอ่าดอกกุหลาบป้ามีนับเอามาเรียงเลยได้สิบเอ็ดดอกค่ะ เราก็ขึ้นไป พอขึ้นไปปุ๊บเนี่ย อ่า หลานเนี่ยเอาออกมานับใส่ต่อหน้า ก็เหมือนสิบเอ็ดเลย แล้วก็นับอีกทีเป็นสิบเก้าค่ะ คราวนี้เราก็เลยสนใจว่า เอ๊ะมีมีจริงๆนะเทวดาอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็เรียกบริวารในบ้านมาดู พวกเสมียนพวกอะไรมาดู แล้วก็เพื่อนเพื่อนฝูงที่นี่ก็มากราบหิ้งพระ ก็วันไหนถวายอะไรก็ได้กลิ่นตัวนั้นในรถอะไรเงี้ยฮะ ก็คือเราก็เลยเริ่มมานั่งสมาธิ วันละครึ่งชั่วโมงก่อน ก็มีเพื่อนๆมานั่ง แล้วหลังจากได้เดือนนึงก็นั่งอีกชั่วโมงนึง ทีนี้ก็คือมานั่งดูเทวดานะ ท่านเทวดาอยู่ในหิ้งเนี่ย มีทั้งแจ็คกลินทั้งอะไรทุกอย่าง ก็จนก็จนรู้ว่า เออ เราก็เลยศึกษาตรงนี้นะคะ อ่า ก็ติดก็ เราเป็นคนที่ระวังในการคิดพูดมาเสมอ และพยายามจะหาคำอธิบายถึงสิ่งที่ได้พบเห็นนะ ในจุดนี้ จนมีโอกาสได้ไปพบพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสายต่างๆ ท่านก็พูดให้ฟังว่าสิ่งที่เกิดถือเป็นพลังบุญที่ได้สะสมมา ติดตัวมาและพร้อมแสดงให้เห็นเมื่อเวลาถึงพร้อม ซึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นเวลาที่ฉันเริ่มจะวางมือจากทางธุรกิจแล้วบ่ายหน้ามาศึกษาเรื่องทางธรรมมากขึ้น พระคุณเจ้าในแต่ละที่ต่างกล่าวเป็นไปในทางเดียวกันว่าพลังที่เรามีเป็นพลังบริสุทธิ์ ถ้านำมาใช้ให้เป็นคุณจะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้คนอย่างมากเลยทีเดียว หลังจากที่ได้ฟังมา จึงมาตั้งใจมาหาคำตอบในทางวิทยาศาสตร์ให้ได้ว่าสิ่งนั้นคือพลังงานขั้นสูงจริงๆหรือ และก็ได้มาเรียนเพิ่มเติมเพื่อหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์จากอาจารย์ดรนภัสจิตณสถาบัน พี เอช ดี จะได้ทราบว่าสิ่งที่ตนมีอยู่นั้นเรียกว่าพลังแห่งพลังจิต ซึ่งในสมัยโบราณผู้คนใช้พลังจิตกันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะด้านการบำบัดเยียวยาร่างกาย หลังจากเรียนจบจึงหัดบำบัด เยียวยาผู้คนโดยให้พลังที่มีปรากฏผลเป็นที่น่าอัศจรรย์นะคะ มีผู้ป่วยหลายคนได้เข้ามาให้รักษาและได้เห็นผลอย่างชัดเจน ผู้คนมีความสุขจากการบำบัดด้วยพลังทางธรรมชาติกันอย่างมาก เพราะไม่ต้องใช้ยาหรือการผ่าตัดใดๆ อันเป็นปฐมบทของการบำบัดกายใจโดยให้พลังงานจักรวาลเยียวยาร่างกายมาโดยตลอด สำหรับในวันนี้ดิฉันก็มีความตั้งใจที่จะได้ใช้องค์ความรู้และพลังงานที่มีมาบำบัดอาการเยียวยาให้แต่ละท่านเพื่อคลายความเจ็บปวด และในบางท่านที่ไม่ได้มีอาการก็จะสามารถรับพลังงานที่ดีเข้าสู่ชีวิต เพื่อการเพื่อการสร้างสมดุลของกายและใจได้ค่ะ และด้วยเห็นผลของการบำบัดด้วยศาสตร์แห่งพลังงาน ซึ่งในปัจจุบันในวงการสาธารณสุขจัดให้ศาสตร์นี้เป็นแขนงหนึ่งของแพทย์ทางเลือกที่ใช้ในการบำบัด เยียวยาอาการเจ็บปวด ดิฉันจึงได้เปิดศูนย์พลังจักรวาลและพลังจิตทิพย์ Arokaya ในกรุงเทพ ซึ่งตั้งใจจะให้เป็นศูนย์แห่งการบำบัดโดยศาสตร์ทางเลือก พร้อมให้ความรู้เพื่อให้คนน้อมกลับมาสนใจรักษากายและใจ โดยใช้ศาสตร์พลังงานซึ่งมีอยู่กับตน ซึ่งถ้าทุกคนได้ฝึกและเรียนรู้ ก็จะสามารถบำบัดตนเองพร้อมเยียวยาผู้อื่นได้อีกด้วย ค่ะ และในช่วงการ เดี๋ยวนะคะขอส่งคุณคุณเหมือนเลยค่ะ
ครับ
ก็
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีช่วงนั้น
พอดี
คือประมาณช่วงบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้จะพักทานข้าว อยากให้มาตรงเวลาที่จะรับการบำบัด เพราะว่าดิฉันจะเปิดจักระให้ และจะเชิญพลังจากพลังจากจักรวาลนี่ก็คือพลังบริสุทธิ์นะคะ ลงมาลงมาเพื่อที่ทุกคนก็นั่งลิงก์นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกจะจะอธิษฐานให้แต่ละคนแล้วเปิดให้ แล้วทุกคนทุกคนจะได้รู้ด้วยตัวเอง และดิฉันก็จะเลือกเป็นเคสมารักษา แต่พวกคุณก็นั่งรับพลังไป อธิษฐานด้วยเดี๋ยวจะบอกแล้วพวกคุณจะรู้เลย เพราะจริงๆแล้วในในสิ่งตรงนี้นะคือ คือพลังงานที่ได้เนี่ยคือพลัง นั่งนั่งนั่งสมาธิเนี่ยคือพลังการจักรวาลเนี่ยลงมาเอง แล้วเราก็ไม่เคยเรียนมาก่อน แล้วเราก็มาศึกษานะคะจนรู้ว่าอ๋อมันเป็นปัจจตังแล้วมันเป็นมันเป็นของเก่าที่เราเคย แล้วที่สำคัญคือพลังงานคอสมิกเนี่ยจะมีแร่ธาตุ ที่ร่างกายต้องการ มันจะซึมเข้าไปถึง ดี เอ็น เอ ถึงเซลล์เลย หลายๆท่านนะ อย่างที่พะเยาที่มานี่เป็นญาติธรรมของคุณของคุณดนัย ที่พะเยาก็เป็นปลายประสาทที่เจ็ดอักเสบพอดีเคยไปทัวร์ด้วยกันหลายหลายทริปแล้วคนเนี้ยปกติที่พะเยาเคยพูดหนูฟังใช่ไหมคะว่าเป็นมาหลายสิบปีแล้วถ้าไม่มีอาการก็จะชาด้านด้านนี้เฉยๆ ตลอดแต่ว่าถ้าอาการขึ้นก็คือจะไปไหนไม่ได้ วันนั้นไปทริปลาวใต้แล้วเห็นพี่พะเยาไม่ลงมาเที่ยวด้วยตอนเย็นก็เลยเจอเราก็เราก็เลยเคลียร์ให้ก็ครั้งเดียวก็หายคือสามารถฟื้นเส้นประสาทที่ตายแล้วค่ะให้ฟื้นได้สามสิบนาทีนี่ฟื้นแล้วก็ขยับได้เลย คือเราก็เลยคิดว่าโอ้มันมันมันพลังฉับพลัน ฉับพลันคราวนี้เราก็เลยศึกษาอ๋อมันเป็นพลังพวกนี้เป็นเป็นเป็น เป็นพลังงานทางธรรมชาติที่มันที่จริงมันมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วมันเป็นเรื่องของธรรมชาติแต่ว่า ถ้าเราแบบว่ามีมีมีบุญที่เราเคยสั่งสมมาและเป็นพลังงานด้านความสว่างคือพลังจะมีหลายระดับ หลายระดับ มันสามารถที่แบบว่า ฟื้นฟูได้เลยค่ะ แล้วมันก็ลดขั้นตอนของการเจ็บปวด เดี๋ยวทุกคนก็จะได้จะจะจะได้รับทราบค่ะอย่างหนึ่งคือบางคนที่เป็นเรื้อรังเนี่ยมันจะมีพลังงานที่เขาเรียกพลังงานเจ้ากรรมนายเวรไปบล็อก ถ้าพลังงานแบบเนี้ยแบบว่า ถ้าถ้าไม่ใช่พลังงานแบบว่าเจ้ากรรมนายเวรแบบแบบ แบบเบาก็โอเคใช่ไหมคะก็เจ็บปวดเรื้อรังเงี้ยถ้าแบบหนักๆก็เหมือน ล่ารายล่าสุดก็เห็นพระเอกหนังปอทฤษฎี หมอเก่งขนาดไหนยาขนาดไหนก็ช่างมันจะบล็อกเพราะช่วงนั้นร่างกายจะอ่อนแอคือกรรมเข้ามาแล้วไงมันก็จะไปตรงนี้ระบบมันเสียไงแต่จริงๆในหลักของทางถ้าผู้ที่ปุ๊บ มันจะหลุดพอหลุดปุ๊บร่างกายจะสั่น แต่คราวนี้มันมันทุกคนที่จะทำตรงนี้ได้เนี่ยคือว่าถ้ากำลังพอก็ช่วยได้ถ้ากำลังไม่พอก็ต้องระวังเจ้ากรรมนายเวรในส่วนหนึ่ง ของผู้ป่วย แต่จริงๆเราต้องมีสติปัญญา ใช้สติปัญญาทุกอย่างพระพุทธเจ้าสอนว่า ให้ให้ ให้มี อยู่ที่เหตุและปัจจัยให้มีเหตุผล แล้วเราก็จะจะรู้อะค่ะคือเป็นเรื่องธรรมชาติ
ด้วยความเมตตาของท่านนะคะที่ที่เมตตา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ